ที่ได้พบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูอรวรรณ อึ่งรัตนากร ครูเนนะคะ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดภูเก็ตค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีคลิปสั้นๆนะคะ เป็นการฝึกพัฒนาการทางด้านอารมณ์และจิตใจค่ะ หน่วยการเรียนรู้นะคะ ก็คือสนุกกับศิลปะค่ะ การทำกิจกรรมศิลปะนะคะ เป็นพัฒนาการที่ร่วมกันนะคะ ระหว่างประสาทตาและประสาทมือนะคะ อย่างมีประสานสัมพันธ์กันนะคะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ รวมถึงการรู้จักสีต่างๆนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะครูเนขอนำเสนอการฉีกปะติดลงในรูปวงกลมค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเริ่ม ฉีกปะติดกันนะคะ เราก็มารู้จักถึงอุปกรณ์ในการฉีกปะติดเลยค่ะ เริ่มจากอุปกรณ์ชิ้นแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือ กระดาษสีนั่นเองค่ะ เราก็เลือกมาได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นที่2นะคะก็คือ กาวค่ะ อาจจะเป็นกาวลาเทกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกาวสติ๊กแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าอุปกรณ์ที่นักเรียนหามาจะเป็นแบบไหนนะคะ ต่อไปนะคะก็คือใบงานนะคะ อันนี้นะคะนอกจากว่าเราจะปริ้นมาจาก คอมพิวเตอร์แล้วนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ก็อาจจะวาดรูปนะคะให้น้องๆนะคะ สามารถทำปะติดเป็นรูปวงกลมได้ค่ะทีนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะทำยังไงกันขั้นตอนแรกเลยนะคะ เริ่มจากการฉีกกระดาษสีนะคะ เริ่มจากการฉีกให้เป็นแนวตรงนะคะเด็กๆสามารถฉีกได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ตามแต่จินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เมื่อฉีกเสร็จแล้วนะคะ ได้เป็นเส้นแล้วนะคะ เด็กๆนะคะก็ นำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อาจจะใส่ไว้ในตะกร้านะคะ หรือว่ากล่องนะคะ เพื่อจะแยกสีนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อได้เป็นกระดาษชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ เราก็นำใบงานนะคะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ หรือว่ากระดาษที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ทำเอาไว้นะคะ ที่เป็นรูปวงกลมนะคะมานะคะ แล้วก็ นำกาวนะคะมาด้วยเห็นไหมคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้นำกระดาษนะคะ มาแปะกับกาวนะคะ แล้วก็ติดลงนะคะ ใน วงกลมนะคะที่เราทำไว้ในใบงานนะคะ แปะเลยนะคะ แปะ ให้เต็มวงกลมนะคะ เด็กๆนะคะอาจจะ ทำเป็นสีล้วนนะคะเป็นสีเดียวล้วนๆเลยหรือว่าอาจจะเป็น แยกสีแยกชั้นก็ได้นะคะหรือจะสลับสีก็ได้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อผู้เรียนนะคะสามารถฉีกปะติดรูปลงในวงกลมได้แล้วนะคะเราก็จะอาจจะเปลี่ยนแบบรูปใบงานนะคะเป็นแบบสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือว่าจะเป็นรูปบ้านรูปผลไม้ก็ได้นะคะ เรามาดูนะคะใบงานที่เราทำเสร็จกัน อันนี้เป็นแบบสีล้วนนะคะส่วนอันนี้ก็ที่คุณเนทำไว้เมื่อกี้นะคะเราอาจจะมีการสลับสีแต่เด็กๆนะคะจะต้องทำให้หมดในวงกลมนะคะค่ะกิจกรรมศิลปะก็ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะก็นอกจากจะได้ ผลงานแล้วนะคะเราก็จะได้มีความรู้สึกชื่นชอบนะคะกับงานศิลปะที่เราได้ทำไปลองนำไปฝึกกันดูนะคะค่ะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะก็ต้องรอติดตามชมนะคะสำหรับการฉีกปะติดในคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย